วันที่แปด น้ำมันครบมาหลายเลยวันที่แปด
นั่งเรือแล้วทุกคน นั่งเรือข้ามแล้วพู้นนะ
โอ้ยวันที่หกนะ
เรือข้ามแล้วพู้นนะ
ไอ้โอ้
เด้อบัดนี้
โมรัน
ชมภาพบรรยากาศไปนำกัน ชมวิวบรรยากาศดีดี
ปีนี้และน้ำลายทุกปีก็บ่มีน้ำ
น้ำก็หลายเต็มฝั่งเลย ปกติแล้วน้ำบ่หลายปานนี้ อันนี้เพิ่นเอาน้ำขึ้นไปเฮ็ดนาแซง เอาน้ำโขง เอาน้ำโขงไปเฮ็ดนาแซง ข้ามฟากบ้านนาแวง นั่งเรือไปเย็นเย็น มาฮอดแต่เช้าอีหลี บ่มีดอนบ่มีเกาะเลยจ้ะ ปกติสิมีดอน โอ๊ย อย่างงามอย่างอันนี้เลยเด้อ มานั่งเล่น หาปูหาปลากินข้าว จ้ะ ผู้ชาย ผู้ชายข้อยพู้นนะ นั่งเรือข้ามโขง ไป สปป.ลาว ชมภาพบรรยากาศไปนำกัน ชมยาวยาวไปเลยเนาะจ้ะ พู้นน่ะ โอ้ ตะวันบ่ทันขึ้นซ้ำทุกคน มาแต่เช้าหลาย นั่งเรือข้ามก็บ่ไกลปานใดดอกจ้ะ ประมาณยี่สิบนาทีบ่ฮอดดอกจ้ะ สิบนาทีนี่แหละจ้ะทุกคน ลงเรือแล้วก็นั่งเรือข้ามประมาณสิบนาที อันนี้ได้สองนาทียังสิฮอดแล้วนี่จ้ะ จับภาพมาใกล้ใกล้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะ พู้นน่ะ โอ้ มาลมสงกรานต์ปีนี้หนาวเด้อทุกคน ลมวีวี ก็ดีอยู่เนาะจ้ะบ่ร้อน ปีที่แล้วนี่มาร้อนร้อน อยู่ก็บ่ได้ร้อนหลาย พู้นเพิ่นหาปลา หาปลา วิถีชีวิตบ้านเรา ไปมาหาสู่ ก็รู้จักกันเนาะจ้ะ บ้านติดกัน ข้ามไปมาหากันก็รู้จักกัน พี่น้องทางพี้ก็หลาย ทางพู้นก็หลาย บ้านพี่เมือง บ้านพี่บ้านน้อง ได้ปลาใหญ่บ่ สาววำวำอยู่ ลายตาแหน่จักหน่อยเด้อทุกคน โอ้ น้ำเต็มฝั่งเลย ว้าว ฮอดแล้วเด้อ ฮอดแล้วเด้อนี่ ฮอดแล้ว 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 ฮอดแล้ว